สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้บ่าวขุนก็มาท่ามกลางหิมะนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บผักนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิติดลบหกลบเจ็ดองศานะพี่น้อง คิดว่าถ้าปล่อยไว้ผักบ่าวขุนก็คงสิเป็นผักแช่แข็งนะครับผมมื้อนี้ก็สิมาเก็บผัก เรดิเกียวนะครับนึกว่าเป็นผักขมสีแดงนะพี่น้อง แต่ก็บ่ทันถึงเวลาเก็บแต่ว่ามันก็ต้องเก็บนะครับผมเพราะว่า ถ้ามันหนาวมากก็คงสิตายนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเก็บ Radicchio Rosso นะพี่น้อง ซึ่งเป็นผักที่มี ชื่อเสียงทางด้าน ความแซ่บความอร่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นผักที่ บ่าวขุนว่าสิให้มันใหญ่นะครับผมแต่ว่าก็คงจะบ่ใหญ่นะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็บ่าวขุนก็จะปลูก ให้สายแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง เราก็สิตัดเอา หากมันออกประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมบ่าวคุณก็ เอาพยางคุ้มไว้ประมาณ สองถึงสามที่นะครับพี่น้องเพราะว่าป้องกันความหนาวเย็นนะครับ แต่ว่าก็ ถ้าติดลบมันอาจจะบ่รอดนะพี่น้องบ่าวคุณก็เลยฟ้าวมาเก็บนะครับผม นี่ครับผม Radicchio Rosso นะพี่น้อง นี่ครับข้างในก็จะเป็นสีแดงๆสี เอ้น้ำตาลแน่นะครับผม นี่ครับ อยู่อิตาลีเขาสิมักเอาไปใส่ ใส่พาสต้านะพี่น้องเราก็เสียไปอบเตาอบใส่น้ำมันนะพี่น้อง การสชาติขมๆแบบกลมกล่อมนะครับผม อีกสองสามต้นบ่าวคุณก็บ่ได้คุ้มนะครับพี่น้อง นี่ครับ หิมะเพิ่นก็ตีปกคลุมนะครับผม เป็นหน้าตาลิตนนะครับถ้าปล่อยไว้มื้ออื่นก็คง สิ แข็งพอดีนะครับ บ่แตกต่างจากที่เราเอาผักไปใส่ช่องฟรีซนะครับผม นี่ครับต้นหนึ่งแล้วก็ ต้นหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ มื้อนี้บ่าวคุณก็คงได้ขุดไปทุกต้นนะเพราะว่าถ้าบ่ขุดก็ คงสิบ่รอดนะครับ อีกต้นหนึ่งก็จำได้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ มันก็สิต้นน้อยๆนะพี่น้องมันก็ ยังบ่ทันใหญ่นะครับเพราะว่าบ่าวขุนเอามาปลูก หลาแน่จักน้อยนะครับผม การเก็บเขาก็บ่ยากนะพี่น้องเขาก็ เอามีดตัดลงไปใต้หากมันนะครับผม คล้ายๆกับ ผักฟันสิงโตนะครับ ปกติหากมันสิใหญ่นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็ ยังบ่ถึง ไว้ที่เขาที่เก็บเกี่ยวนะครับ แต่ก็ต้องจำเป็นต้องเก็บเพราะว่ามันตีตายก่อนนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้านบ่าวขุนก็สิล้างออก จักหน่อยนะเพราะมันมีดินเปื้อนนะครับผม นี่ครับ Radicchio Rosso นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกกอนึงนะพี่น้องที่บ่าวขุนเอา พยางคุ้มไว้นะครับผม หิมะก็ใกล้สิท่วมแล้วนะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็คงสิบ่รอดนะเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นกอใหญ่นะพี่น้อง ที่บ่าวขุนสิพามาเก็บมื้อนี้นะครับ นี่ครับถ้าปกติกติกอประมาณนี้นะครับ Radicchio Rosso นะมันถึงที่สามารถ เฮ็ดอาหารได้แล้วก็มีความแซ่บความกลมกล่อมนะครับผม อ่ะมาเก็บกันเลยครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะมี หูหนูนะพี่น้องว่าบ่รู้ว่าเป็นหนูหรือว่าเป็นตัวตุนนะครับที่มากินหาก ของผักบ่าวขุนนะครับผม ซึ่งบ่าวขุนน้ำปลูกกะ สิบกว่าต้นนะครับที่เพิ่นกินหากไปนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับแบ่งกันกินพี่น้อง บ่าวขุนก็ปลูกไว้ก็ กินก็บ่เท่าใดนะครับ เพราะว่าบ่าวขุนก็มักปลูกแล้วก็จะเอาไปแจกญาติพี่น้องหรือว่า ไอ้หมู่ใกล้ๆบ้านนะครับผม บ่าวขุนก็จะมีความสุขในการปลูกนะเห็น ผักที่เขาปลูกมันใหญ่แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่า ภูมิใจนะครับถ้าเขาไปซื้อเอาก็ บ่แพงนะครับนี่ประมาณกิโลละ สามสี่ ยูโรกับประมาณ ร้อยกว่าบาทนะพี่น้อง แต่บางคนถ้าได้ปลูกก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจนะครับ เห็นสิ่งที่เขาปลูกมันเติบโตขึ้นมานี่ก็ มีความสุขทางใจนะพี่น้อง นะครับดึงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับหากเป็น หากเป็นยาวครับ เราติดตัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ซูเปอร์ที่เขาขายเพิ่นกะทิ แกะเปลือกพวกนี้ออกนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็จะเอาแค่ อ่อนๆข้างในนะครับที่เป็นสีแดงๆข้างในเนี่ยครับ แต่บางคนก็คงจะบ่แกะหลายนะผมเพราะว่า ข้างนอกมันก็รู้สึกว่ารสชาติมันก็แซ่บด้วยกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยมื้อนี้บ่าวขุนก็สิบ่ได้มาเอาหมดนะพี่น้องก็สิเอาประมาณสี่ห้ากอนะครับที่เหลือก็สิลองเอาไม้เอาไว้ว่ามันสิรอดบ่นะผมเดี๋ยวบ่าวขุนสิพาไปเบิ่งว่าอยู่บ่อนใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนจะพามาเบิ่งผักที่เหลือของบ่าวขุนนะผมว่ามันมีอย่างแน่ๆนะครับ นี่ก็เป็นกระโจมที่บ่าวขุน ได้คุ้ม คณะไดโนเสาร์นะครับกับสลัดสีม่วงนะพี่น้อง แล้วก็เยื้องๆมานี่ก็จะเป็น เออ เรดิเกียวที่บ่าวขุนเก็บเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมี กระหล่ำรูปหัวใจนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะเอาไว้นี่ที่ทดสอบว่ามันติรอดหนาวบ่นะผม เดี๋ยวบ่าวขุนจะพามาเมือง ข้างในแป๊บนึงนะครับว่ามีลักษณะแบบใดนะครับผมบรรยากาศ ใต้หิมะนะครับ แต่บ่าวขุนก็เอาดินถมไว้ ดีคักนะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวบอกคุณที่ลอง เปิดให้บ้างนะครับว่ามีลักษณะแบบใดนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศข้างในซุ้มนะพี่น้อง นี่ครับเป็น คะน้านะครับผม คะน้าไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็จะมีสลัดม่วงอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ บ่าวขุนก็เข้าไปบ่ได้นะเพราะว่าเอาออกยากในจักหน่อยพยางนะครับ บ่าวขุนเอาดินถมไว้นะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศข้างในนะพี่น้อง แต่เดี๋ยวลองทดสอบบ้างว่าเพิ่นจะรอดหนาวบ่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ใต้ซุ้มนะครับหรือว่ากระโจมบ่าวขุนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศข้างนอกนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็หิมะก็เพิ่งโปรยปลายลงมา อีกครั้งนะครับหลังจากที่ตกหนักช่วงบ่ายนะครับผม ครับผมวันนี้บ่าวขุนกับพาพี่น้องมาเก็บผักนี่ครับผม หลายคนก็ยังบ่รู้นะครับเป็นผักอะไรที่เกี่ยวนะพี่น้องซึ่งเป็นผัก ที่มีชื่อเสียงแถวแคว้นบ่าวขุนนะครับผมเพราะว่าบ่าวขุนเอามาปลูกไว้กับสิบยี่สิบกว่าต้นนะครับกระเถือกหนูหรือว่าตัวตุนกินไปกับหลายสิบต้นนะครับเหลือบ่กี่ต้นนะครับมื้อนี้ก็เฝ้ามาเก็บเพราะว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าอากาศสิติดลบ หกถึงเจ็ด องศานะพี่น้องก็บ่อยากกินผักแช่แข็งนะครับผม โอเคครับจังไดก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมบ่าวขุนนะครับผม ซึ่ง บ่าวขุนก็จะพยายามหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอบคุณ สำหรับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่ติดตามบ่าวขุนแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวขุนมาโดยตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับผมบ่าวขุนก็จะพยายามหาคลิปดีๆหาคอนเทนต์ดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าช่วงใดบ่าวขุนมีเวลานะครับบ่าวขุนบ่มีเวลาก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับก็จะเฮ็ดแบบว่า รวบๆรวบๆนะครับผมก็จะบ่ได้ตัดต่อดีปานใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวขุนต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายสวัสดีครับ